ครับเดี๋ยวจะมาเทสกบไชโยนะครับ รุ่นกบตาบอดครับผม ตัวนี้ขนาดสี่เซนครึ่งนะครับ จะลองดูนะครับว่าจะโดดไหม ลองดูครับ อ๋อโดดสวยครับ ถึงฝั่งเลยนะครับ โดดมาถึงปลายเบ็ดเลยนะครับ สวยงามครับ ผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับ กบไชโยครับผม รุ่นกบตะบอดครับ